สายดีพี oh, ah, <my. S 2> mm ่มอนออ่หมนึ่งสองสามสบายดีพี่น้องนี้ามากุ้อกกบสองซองเสียบกนี่แบบนีซองเสียวเราสกมาในเมืองเรืเหตุฝนฝนกระ้ามาแบบเหตุฝนลุดประสงค์อว่าม่เออเหตุฝนนกะามาุดประสงค์นมามือนนกระมาอัน้คบ บอลถเปลี่ยนบอลถดเปลี่ยนบอลดแต่นีบอลดนี้อลดดนี่ก็้านใกล้กันนี่เลยแล้วครับเพื่นกัมาเรียงต่สี่า่ยนะขเืงกำลังเพื่อนเาพี่เนาะเพื่อนเือนกำลังบอจีนะ้ากรสังตำกุ้งสดแลวก็ตำทะเลมาพี่นนาะตอนเาก็ได้มาแล้วานี่คือตำ จำอะไรนี่จำทะเลจำทะเลวะจำทะเลคือมีหมูยอเนืรวมเนาะแล้วก็กะเราจ้ะแล้วก็แบบจบเข้าใจโบเข้าใจโบเจไหมก็บจะได้อันเหามาอัน หุงเบ้อรลุดน้ำพี่น,อน้องเนาะแต่การอาหารหุงเบ้อรลุดกับใกล้ๆนี่แหละเราก็เลยมานั่งอ,อกินข้าวถอาเมนเราก็เลยมานั่งตอนนี้เรากำลังรออาหารอีก เาก็น um, ja um bon ั am, room, room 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 room. ่งกินชมบรรยากาศไปเบิ่งรถไปน้ำพี่น้องวุ่นวันวุ่นวันอยู่ดลายแหงสนธา่นวอ้งือต้กยกมออ่นีเ่ตวลื่นนลืบอกให้ มาคโลนี่บ่กอลนี่กอลนี่กอลนี่นี่มากิน

เบิ่งรถเบาเจพี่น้องเขาจอกกำลังหุ่มโบเขาจอดกำลังเห็ดโบหุ่มโบใหม่ เบอเจรรถมาเบรหุ่มเบาใหม่พี่น้องโล่งหมดเลยจ้ะไม่มีอะไรอ่บอกออกหมดแล้วไม่มีอะไรเลยจ้ะโอ้เจ้าสายไฟเป่าหมดเลยพี่น้องเพิ่นหุ่มเบาใหม่เห็ดใหม่เห็ดภายใน

ตบตบตบได้่อ่ตบตบตบาได้เอาเียงจากเด้พี่น้องตันนี้ก็หุ่นโบแหล่ะเลยหุ่นโบแ้วกติดฟิล์มต้วตราติดฟิล์มต่อพี่น้อง ก็ยังกันก็นอะไรกันนี่อะไรพี่เนาะเบ้ากันเลยอะไรเเต่ว่าเบ้าจะติดฟิล์มต่อนี่เปลี่ยนสีใหม่พี่น้องอกกน,บาบานี่เพิ่งเปลี่ยนสีใหม่ห่ม,มบ้าใหม่จ้ะเบ้าห่มเล,เลยอะไรยังจะติดฟิล์มได้พี่น้องเด้อโอ้ยยังขางยังไม่ได้แล้วยังไม่ได้นใ,นใส่ขางเลยประตู ตอนนี้ก็รอไปสิคะเร่องอะไร่าลเรื่องอเศร้อาอม่่าเป็นขแถวบติดฟิล์มันเป็นเรือะไรบฮะเสร็จแล้วพี่น้องเสร็จแล้วเสร็จแล้วจ้าติดฟิล์มกันแล้วแลว สีหมนูิเกเนาะเป็นสีครีมกำลังสแล้ิกเซเลข้าเจ้าเซตให้คักคก,คกับ่คักเนาะบดีเนาะเวเลอพี่น้องเิเลวแล้วแกจะได้กลับบ้านแล้วจ้า ฟิล์มเกลียบสะลวยแล้วฟิล์มนี่ติดทั้งหนาสองข้างวะแม่มอาบจีพิ่นมาตแงเพิ่นยวมนไปบ่ต้องเนเออนาาทีบ้ากตอนนี้ก็ซ้ำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยโหลดบอลจีนะ,ะตุตมแจงไม่แล้ว หน้ามันพี่น้องพี่น้องแล้ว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 บ๊บเบเจนี่ไม่เห็ดไม่จะให้เบิร์นข้างหลังอันนี้เขาดีเขาเปิดโค้งข้างหลังข้างหลังงามมัพี่น้องเพราะว่าบบลเจีเพิ่นมักซีนี่เนี่าจอนว่าขาดเรือแต่นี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 ่ก็ยังมันจะเนาะก็งามเขาซีซันดีงามเลยพี่น้องเลยเนี่ยซีดเมื่ออะไรเลยพี่น้องเอ้ย งามแล้วงามแล้วงามแล้ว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 มาดูเสด็จเพื่อนอะไรบ้างสิเด็จคลิปนี้ขอเก็บบรรยากาศไว้เพียงตอนนี้นะพี่น้องคลิปหนาเนี่ยพอกันไหมสบายดีเบอร์สสบายดีพี่น้องฝากกดติดตามช่องนี้ได้พี่น้องเลยถ้าพี่ผัดประกันได้ก็ขอโทษขอภัยหลายๆกะมือใหม่นะพี่น้องกับกำลังเริ่มเห็ดเริ่อมลิ้นเลยนะกะ ผักติดตามผักเบิง้งผักยังนี่แหละพี่น้องเอ้ยกาขอกลาวคำว่าสบายสบายดีทางน้อพี่น้องเนาะ